สวัสดีท่านผู้เจริญ
ธรรมะคือสิ่งที่เป็นไป โดยอาศัยรูปธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟนี้ มาเป็นที่ปรุงแปรเปลี่ยนกัน ส่วนชาติคือเกิดดับ เป็นการขับเคลื่อนแปรเปลี่ยนไป เกิดดับเช่นนี้เพื่อให้ ได้เกิดใหม่ในกาลเวลา ธรรมชาติคือการเกิดดับ มันสลับแบบนี้ไปเอง ไตรลักษณ์คือการบรรเลง ให้เป็นเพลงที่ทำสร้างมา ธาตุสี่คือหัวใจหลัก เป็นประจักษ์ของการผันแปร ธาตุสี่คือธรรมของแท้ เป็นพ่อแม่ของกาลเวลา ว่าจะหมุนไป ไม่หยุด เหล่ามนุษย์สมมุติเป็นเวลา เอาช่วงที่มีคุณค่า นับเวลาว่ายาวนานเท่าใด แต่ในภาวะความว่าง เราจะสร้างสมมุติไม่ได้ เพราะว่างไม่เคยเปลี่ยนไป จึงไม่ให้สมมุติเวลา ความว่างเป็นของประเสริฐไม่เกิดดับเพราะไรตัวตนความว่างเป็นของทุกคน อยากหลุดพ้นก็ต้องพินิจเอาความว่างเป็นของหยุด หยุด หยุดด้วยสติไม่คิดติดใจความว่างไม่เป็นอะไรสูญตาใสจึงได้นิพพาน
เนื้อหาของเพลงนี้เขาบอกว่า ธรรมะคือธาตุสี่ดิน น้ำ ลม ไฟ เป็นปัจจัยปรุงแต่งกัน เกิดดับสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไป การผันแปรเปลี่ยนไปของธาตุสี่นี้เอง คนเราได้สมมุติขึ้นมาเป็นกาลเวลา แต่ในความว่างนั้นมันไม่มีกาลเวลา เพราะความว่าง ไม่มีปัจจัยที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรได้ จึงสมมุติขึ้นมาเป็นกาลเวลาไม่ได้ แต่ความว่าง มันก็มีคุณค่า ความว่างเป็นของทุกคน ใครอยากหลุดพ้นก็ให้พิจารณาเอา
ธรรมะมันยังกินยาขม มันไม่กี่รอมคมคือในคอกิเลสมันกินยาหวาน สดชื่นเบิกบานสร้างในฤทัยบุตรีนก็เอาไม่อยู่ มันอยากมีคู่ต้องแหกพรรษากิเลสไม่อยากบูชา ไม่เห็นคุณค่าพระรัตนตรัยพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมาไม่รู้เงินตราหมดไปเท่าไหร่ความรู้ที่ครูนำให้ไม่รู้ไปไหนมีแต่เรายาชีวิตติดขัดไปหมด เหมือนได้เลี้ยวรถไปตกหน้าผามีสติคิดได้ขึ้นมาบอกว่ารู้งี้ไม่ทำแบบนี้เออ ชีวิตติดขัดไปหมด มันได้เลี้ยวรถไปตกหน้าผามีสติคิดได้ขึ้นมาบอกว่ารู้งี้ไม่ทำแบบนี้เออ ธรรมะมันยังกินยาขม มันไม่กี่รอมคมคือในคอกิเลสมันกินยาหวาน สดชื่นเบิกบานสร้างในฤทัยบุตรีนก็เอาไม่อยู่ มันอยากมีคู่ต้องแหกพรรษากิเลสไม่อยากบูชา ไม่เห็นคุณค่าพระรัตนตรัยพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมาไม่รู้เเงินตราหมดไปเท่าไหร่ความรู้ที่ครูนำให้ไม่รู้ไปไหนมีแต่เล่ายาชีวิตติดขัดไปหมด เหมือนได้เลี้ยวรถไปพบหน้าผามีสติคิดได้ขึ้นมาบอกว่ารู้งี้ไม่ทำแบบนี้เออ ชีวิตติดขัดไปหมด มันได้เลี้ยวรถไปตกหน้าผามีสติคิดได้ขึ้นมาบอกว่ารู้งี้ไม่ทำแบบนี้เออ
เพลงนี้พูดถึงเพศภัยของกิเลส พอเจอธรรมะแล้วก็ไม่ชอบไม่เอาไม่อยากเรียนรู้เหมือนกินยาขม สู้กิเลสไม่ได้ มันตื่นเต้นสนุกสนานลื่นเริงมากกว่า แม้จะบวชเรียนอยู่ก็แหกพรรษาสึกออกมามีลูกมีเมีย เงินที่พ่อแม่ส่งเสียเล่าเรียนมาไม่รู้หมดไปเท่าไหร่ พอชีวิตตกระกำลำบากถึงจะสำนึกได้ แล้วก็มาบ่นบอกว่า รู้งี้ไม่ทำแบบนี้ดีกว่า เออน่ะ ถึงจะช้าไป ยังไงก็ยังไม่สายหรอก <laughs> เติด สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ <laughs> ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ช่องหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์เอ้ย ช่องหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์เอ้ย ช่องหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์เอ้ย